โอเคนะครับผมถ้าสำหรับใครนะครับที่ต้องการ หนึ่งพัน เพชรฟรีๆนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้รับ หนึ่งพัน เพชรฟรีๆแล้วนะครับผมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี พร้อมชื่อเฟซไปนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม PoBJeR X 2 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกบัตรการีน่าตามคำสัญญานะครับผมถึงสองร้อย sub นะครับผมแจกบัตรการีน่านะครับผมห้ารางวัลนะครับผมผมจะแจกห้ารางวัลก่อนนะครับผมผมจะสุ่มแจกห้ารางวัลก่อนนะครับผมโอเคครับใครนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้าแคนผมนะครับผมนี่เลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้าแคนผมนะครับผม แอด ไอ ดี แคนมานะครับผม แอด ไอ ดี แคนมาเลยนะครับผมนี่นะครับผมเนี่ยตามนี้นะครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งศูนย์หกนะครับผมแอดมาเลยครับผมแคนเวลสี่นะครับผมได้บัตรสร้างห้องทุกทุกวันนะครับผมเนี่ยใครที่อยากสนใจแอดแคนผมมาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก่อนจะไปดูบัตรนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม <coughs> โอเคครับผมไปดูบัตรกันเลยครับผมโอเคครับผมถ้าใครได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นด้วยนะครับถ้าช่องของผมนะครับถึงสี่ร้อย Subscribe นะครับผมผมจะแจก สองพัน เพชรนะครับผมย้ำนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับผมผมจะสุ่มแจก สองพัน เพชรนะครับผมถ้าผู้ติดตามถึงสี่ร้อย Subscribe นะครับผมผมจะสุ่มแจก สองพัน เพชรนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆโปรดติดตามไว้เลยนะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนอาจ จะพูดติดๆขัดๆนะครับ
Chegou a hora,
ผม
solta o som.
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผม
Chegou a hora,
ต้องไปแล้ว นะครับผมบ๊ายบาย
solta o som.